สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวันนะคะ หายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> ไม่สบายนะคะ ติดโคโรนาหรือโควิดนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อไปเดี้ยงไปประมาณสี่ห้าวันได้ค่ะ วันนี้เพิ่งจะฟื้นนะคะ ก็สิบวันกว่าแล้วค่ะเนี่ยที่เป็นมานะคะ เป็นทั้งสามีและภรรยาเลยค่ะ สามีเป็นก่อนค่ะ สามีติดได้อาทิตย์หนึ่งก็ตัวเองติดนะคะ อ๋อ เป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย ในรอบหลายปีเป็นครั้งแรกที่ติดโควิด ติดโคโรนานั่นแหละค่ะ อาการหนักเลยค่ะ เออ <coughs> เสียงก็ยังไม่ปกตินะคะ ไม่ได้เจอกันนาน ช่วงนี้ อืม ปีนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ กุหลาบก็รู้สึกจะแตกตากันหลายต้นละ แปลกมากเลยค่ะ ปกติต้องเดือนหน้านะคะ ถึงจะเริ่มแตก นี่ค่ะ เริ่มแตกมาแล้ว เป็นใบแล้วนะคะเนี่ย แตกมาสองสามใบแล้ว อันนี้สีเหลืองนะคะ กุหลาบเลื้อย นี่ค่ะ แตกมาแล้ว สีเหลืองค่ะ สีเหลือง อยู่ในซุ้มนะคะ ซุ้มสองเมตรค่ะนี้ แถวนี้ลงใหม่เยอะนะคะ ก็มาดูว่าจะรอด จะรอดให้หรือเปล่า ปลูกใหม่หลายต้นเลยล่ะค่ะ สามสี่ห้าต้นได้ นี่นะคะ โซนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปลูกใหม่เห็นแดงๆขึ้นมาบ้างแล้ว ปลูกบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะเนี่ย ลองดูซิว่าจะได้กินไหม โซนนี้ยังว่างนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตก ช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำนะคะ ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนหรือสิ้นเดือนค่ะ เดี๋ยวจะแวะไปดูกุหลาบอีกนะคะ จะเอามาลงตรงนี้ละค่ะ อันนี้ก็สีแดง เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะเนี่ย แตกมายาวแล้วนะคะ ปีนี้น่าจะได้เห็นดอกไวค่ะ อากาศอุ่น หิมะยังไม่ตกนะคะ ปีนี้ ปลูกของกินด้วยนะคะเนี่ย ต้นไอ้นี่ ทับทิมค่ะ แคลิฟอร์เนีย ปลูกใส่กระถางดูซิว่าจะได้กินไหม เขาบอกปีหนึ่งหรือสองปีก็ได้กินแล้วค่ะ ลองดูค่ะ เริ่มมีหลานแล้วก็เลยปลูกไว้ให้หลานดู เผื่อได้กินนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแตกมาหลายต้นแล้วนะ ส่วนนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เริ่มแตกกันมาแล้ว ถือว่าแข็งแรงดีงามค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะคะ กิ่งแดงๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ปีนี้น่าจะมีลุ้นแบบดกนะคะเนี่ย เพราะเป็นกิ่งใหม่เยอะ กิ่งเก่าไม่ค่อยมี กิ่งเก่าหนูตัดทิ้ง อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า สีขาว ปาสกาลี กุหลาบเลื้อยนะคะ ก็ยังมีลมแรงหนาวนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาค่ะวันนี้กลางวันนะคะ พรุ่งนี้ฝนก็จะตก นี่ค่ะ แตกมาแล้ว ก็ถือว่าโอเคค่ะ ดีงามอยู่ค่ะ แปลงนี้เอาไว้ขูดไอ้นั่นนะคะ พวกตัวเพี้ยทากหอยนะคะ ที่เป็นเพี้ยหอยอ่ะ ขาวๆที่มันเอ่ออยู่ในก้านในกิ่งกุหลาบเอาไว้ขูดๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นขาวๆอ่ะ ที่ที่เขาเรียกเพี้ยหอย ไคกาลามูชินะคะ นี่ ไว้ทำความสะอาดบ้านก็ได้นะคะ ตามขอบหน้าต่างนะคะ ที่มือเราเข้าไปไม่ถึงเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้ ซื้อมาจากไดโซ เอามาไว้ขูดเนี่ยแหละค่ะ ขูดกิ่งกุหลาบ อันนี้มันนิ่มนะคะ ไม่เป็นไร <coughs> ก็แขวนไว้นี่แหละค่ะ ใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ต้นเนี้ยแตกใบมาเยอะจริงๆค่ะ ปีนี้แตกเร็วจริงๆ ชื่นใจเลยนะคะเนี่ย เห็นแตกแบบนี้ ก็จะมีทั้งตาที่ติดดอกแล้วก็เป็นกิ่งตาบอดนะคะ ก็ไม่ได้ดอกทุกตาหรอก แต่อย่างน้อยมันก็แตกก็ดีค่ะ ชื่นใจแล้วแค่นี้ วันนี้ก็เอาแค่ข้างในสวนนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวอีกสักสองสามวันมาถ่ายให้ดูใหม่ค่ะ อากาศจะอุ่น เริ่มอุ่นขึ้นทุกวันนะคะ อันนี้มาการเร็ตนะคะ มีผักชีด้วย ปนๆกันไปค่ะ มันยังไม่โตค่ะ ไม่เป็นไร มาการเร็ตนี่ชอบอากาศหนาวๆนะคะ ไม่ทนร้อนแค่นั้นเอง แต่ปลูกแล้วอยู่นานค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Don't overthink it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah. I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You Don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest.